เราก็ทราบกันแล้วนะครับ ผลการ โหวตเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ผลออกมาเป็นท่าน อนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับ ได้คะแนนถึง 300 กว่าคะแนนนะครับ300 กว่าคะแนน311 คะแนน เรียกว่าท่วมท้นถล่มทลายนะครับ นี่ดีนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ งดออกเสียงไป ตามหลักนี่พรรคประชาธิปัตย์ของท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนนี่จะต้องโหวต ตั้ง คุณอนุทินเป็นนายกด้วยแต่ว่ามันติดขัดตรงเลขาธิการพรรค ดันออกตัวแรงไปหน่อยล้อฟรีไปหน่อยนะครับ ล้อฟรีไปหน่อยนะครับ บอกว่าถ้าร่วมกับ คุณอนุทิน จะลาออกจากสสนะครับ นักการเมือง จะพูดอะไรเนี่ย ต้องใจเย็นๆต้องคิดให้รอบคอบ นะครับ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรนะครับ ออกตัวแรงก็ทำให้คุณเฉลิมชัยอึดอัดใจ ต้องงดออกเสียงไปก่อนนะครับ ถ้าไปโหวตช่วยคุณอนุทินเป็นนายก หัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคก็ต้องแยกทางกันเดิน นะ สถานการณ์มันก็ย่ำแย่อยู่แล้วนะครับ ช่วง4 เดือนเนี่ยมันยัง จะมาปั้นผลงานกันได้นะครับช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ เอ้ยยินดีด้วยพี่หนู พี่เรวัช ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยนะครับ ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสมหวังแล้วนะครับแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ก็ได้มีโอกาสมา แสดงฝีมือนะครับว่า มันจะ มีฝีไม้ลายมือขนาดไหนแต่ก็อยู่ในข้อจำกัดนะครับช่วง4 เดือนที่จะแสดงฝีมือเนี่ยนะครับ เปรียบเหมือนพี่หนูมาเป็นกัปตันเรือ นะครับแล้วก็มีคนคอยถีบหัวเรืออยู่เรื่อยจะหันหัวไปทางไหนก็จะมีคน2 คน นะครับคอยถีบหัวเรือนะครับมึงต้องไปทางนั้นมึงต้องไปทางนี้จะออกทะเลก็ให้ไปทางคลองนะครับ ก็เข้าใจบริบทนะครับแต่ว่า ทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดครับพี่หนูเป็นกำลังใจให้ในฐานะที่ เคยสนิทสนม มักคุ้นกันมาก่อนนะครับแล้วก็ดีใจกับว่าที่รัฐมนตรีท่านใหม่ อีกหลายๆท่านนะครับจะได้ชีวิตนี้ได้มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีกับเขาสักทีหนึ่งนะฮะ พอเริ่มเป็นรัฐบาลนี่คนก็จะเริ่มจับผิดเริ่มจะด่า เป็นเรื่องปกติอย่าไปเครียดนะครับใครจะด่าก็ปล่อยไป ไม่ต้องไปฟ้องใครแล้วครับปล่อย นะครับปล่อยไปนะครับเดี๋ยวก็ชินเองนะครับ สมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมา 8-9 ปี เมื่อก่อนท่านประยุทธ์ท่านก็หงุดหงิดคนไปด่าท่านไปแขวะไป แซวอะไรท่านแต่ท่านก็ไม่เคยฟ้องใคร นะฮะท่านก็ไม่เคยฟ้องใครนะครับ ผมเองก็กราบเรียนกับท่านพลเอกประยุทธ์ว่าปล่อยมันเถอะครับคนเรารักมีเกลียดมีเราขึ้นมาแสดงลิเกแล้วผู้ชมมันก็นั่นแต่ถ้ามาใส่ร้ายป้ายสีกัน ในข้อมูลอันเป็นเท็จอันนั้นว่าไปอย่างนะครับ ท่านประยุทธ์ไม่เคยฟ้องใครครับท่านไม่เคยฟ้องใครนะครับ ท่านอนุทินครับ พี่เรวัช เสือกอีกแล้วแนะนำอีกแล้วนะครับ ระหว่างที่รอพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ลงมานะครับกว่าจะ เข้าเฝ้าถวายสัตย์ นำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์ยังใช้เวลาอีกหลายวัน นะครับอย่างน้อยก็5 วัน 7 วัน ช่วงนี้เขารู้แน่นอนอยู่แล้วว่าพี่หนูเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32ของประเทศไทยแน่นะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็เชิญผู้บัญชาการเหล่าทัพเลย บกเรืออากาศ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและตำรวจนะครับและตำรวจ คุยนอกรอบก่อนครับคุยนอกรอบเกี่ยวกับเรื่องไทยกัมพูชาก่อนเลยครับ คุยนอกรอบก่อนเลยพี่หนูนะฮะคุยพี่หนูเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วนะครับเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนเป็นคนง่ายๆคนนอบน้อมถ่อมตนแล้วก็เข้ากับใครก็ได้นะครับแทบจะเป็นบริกร นะฮะ คุยไปแล้วก็บอกเลยว่า ล้อมรั้วแม่นเลย นะครับล้อมรั้วแม่นเลยตอนนี้ไอ้ฮุนเซนมันพล่าน ไปขอร้องต่างประเทศไปขอร้องอเมริกาว่า ให้บอกกับไทยหน่อย ว่าไม่ให้ล้อมรั้ว เอ๊ะ คุณเซนคุณจะบ้าเหรอ เขาจะล้อมรั้วบ้านเขาคุณของคนมาเกเรมา จัดมวลชนจัดม็อบมาจะมาตีทหารไทย เขาล้อมรั้วบ้านเขาประเทศไทยเขาจะล้อมรั้วบ้านเขาคุณบ้าเปล่า นะครับพี่หนูคุยไม่ต้องบอกนักข่าวอะไรแล้วครับพี่หนูง่ายๆอยู่แล้วนะครับขับรถปรื๊ดไปนะครับคุยนอกรอบคุยนอกรอบกับ ผู้นำเหล่าทัพนะครับ ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านก็เป็นคนเลิศอยู่แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันท่านจะเกษียณ ท่านผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศท่านก็จะเกษียณนะครับท่านแม่ทัพภาค2คุยนอกรอบก่อนนะครับ แม่ทัพภาค1ก็จะขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก แต่ว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกตัวหลักเนี่ยยังอยู่ผบ.ตร.ท่านตาย ก็ยังอยู่นะครับ ผมว่าคุยนอกรอบเลยอ่ะบอก1ล้อมรั้วก่อน2ถ้าเกิดว่ามันลุกล้ำดินแดนไทยเรามาก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายตามกรอบของกฎหมายนะครับ ตอนนี้ไอ้แกนนำม็อบเนี่ยที่หัวหน้าลิงที่ชาร์จเข้ามาเนี่ย กำลังตำรวจเรากำลังทหารเราจะได้ล็อกจับตัวมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย ก็เอาอย่างนี้ไปก่อนนะครับและดูว่าเขมรมันจะว่าไง ดูว่าเขมรมันจะว่าไงนะครับ ต้องเอาอย่างนั้นครับไม่ต้องไปรอไม่นั้นจะเสียเวลา5 วัน 7 วันเนี่ยมันมีความหมายมากครับมันมีความหมายมากครับ น้องๆท่านผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศก็เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ย ยังไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ามาเลย นี่เราคุยกันแบบพี่แบบน้องก่อนนะครับ เพื่อให้งานมันเดินเร็วนะครับกว่าจะตรวจสอบคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับ กว่าจะนำขึ้น ทูลเกล้า กว่าจะนำเข้าถวายสัตย์ถึงจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้กว่าจะแถลงนโยบาย นะครับแถลงนโยบายรัฐบาลต่อสภามันช้าครับ ผมกราบเรียนแนะนำอย่างนี้นะครับมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าพี่หนูเขาจะยัง เคารพนับถือพี่เรวัชอยู่หรือเปล่า เพราะว่าสถานะมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเมื่อก่อนเป็นน้องแต่ตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว <coughs> บางคนนี่นิสัยเปลี่ยนจริงๆนะ แต่ว่า ท่านอนุทินนี่เจอผมที่ไหนท่านก็จะยกมือไหว้ก่อนนะครับปากหวานนะครับ ยกมือไหว้ ตอนเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไปงานแต่ง ลูกท่าน จักรทิพย์ชัยจินดาเจอท่านก็ยกมือไหว้ก่อนนะครับ ลูกท่าน อดีตผบ.ตร.นะพี่หนูสนิทกับคนเยอะสนิทกับคนเยอะแล้วก็ดีใจกับ ข้าราชการตำรวจนะครับ ที่ได้รับโปรดเกล้ามาแล้วนะครับรอดตัวแล้วรอดตัวแล้วตำรวจรอดตัวแล้วนะครับตำรวจนะครับพวกชั้นนายพลเนี่ย นะครับ วันนี้เห็นข่าวว่าได้รับโปรดเกล้ามาแล้วนะครับก็ดีใจกับน้องๆด้วยแต่ถ้าเกิดยังไม่มีโปรดเกล้าลงมาเนี่ย ถ้ารัฐบาลใหม่เขาเข้ามาทำหน้าที่ มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เขาจะมาลื้อโผจัดคนของตัวเองเข้ามาทำหน้าที่ ก็หนักใจแทนข้าราชการกระทรวงมหาดไทยนะครับ พวกอธิบดีพวกผู้ว่า ผมไม่ทราบว่ามีโปรดเกล้าลงมาหรือยังถ้ายังไม่โปรดเกล้าเนี่ยผมว่า ได้มีลื้อโผกันอีกรอบหนึ่ง ได้มีลื้อโผกันอีกรอบนะฮะ พวกข้าราชการนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติครับฟ้าเปลี่ยนสี เปลี่ยนรัฐบาล การเมืองแทรกแซงทำไมต้องแทรกแซงตำรวจ โอ้โหน่าพูดแบบหรูๆก็คือ อย่าให้การเมือง มาแทรกแซง ข้าราชการตำรวจปะโทก็เขาเลือกตั้งมาเขาเป็นสสมาแล้วเขาเป็นนายก เขาเป็นประธานกตร.เขาก็มีหน้าที่ที่จะเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มันเรื่องปกติ นะครับผมก็ตอนเป็นคณะกรรมการ ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเราจะ ตัดไม่ให้นายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานกตร.จะทำให้เหมือนอัยการกับศาล นะครับมันก็ทำไม่ได้แล้วครับ ก็ขนาดทหารเนี่ย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยังเข้าไปเป็นบอร์ดของ ของกองทัพเลยนะครับในการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้าย นะฮะ แต่ว่า กฎหมายของ พระราชบัญญัติตำรวจ 2565 เนี่ยออกมารัดกุมหน่อยนะครับถ้ากรณีที่การเมืองส่งตั๋วไปให้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติส่งตั๋วไปให้ผู้บัญชาการว่าเฮ้ยทำอย่างนี้หน่อยถ้ามีพยานหลักฐานถูกดำเนินคดีเลยนะครับถูกดำเนินคดีอาญาและวินัยเลยนะฮะ <laughs> แต่ว่า มันก็เขียนไปงั้นแหละครับกฎหมายเดี๋ยวเขาก็ประสานทางข้างกันได้อะไรกันได้นะครับ ผมรักขำตำรวจครับ มึงจะกลับตัวกันยังไงวะเนี่ยม้วนซ้ายม้วนขวา นะครับไอ้พวกที่กระดีกระดา นะครับเลือกตำแหน่งตรงนั้นเลือกตำแหน่งตรงนี้ นะฮะกลับตัวไม่ทันแล้วกลับตัวไม่ทันแล้วนะครับมา ผมไม่ได้เป็นหวัดนะครับ ขับรถมาแล้วก็มัวทำรถ ซ่อมรถไอ้ตรงออนนิ่งผมมันพังมันขาดนะครับ และเข้ามา มันก็จาม จามอยู่นั่นแหละครับเป็นเรื่องปกติไม่ได้เป็นหวัดนะครับเนี่ยโอ้มันก็คงต้องมีการแต่งตั้งโยกย้ายนะฮะดูว่า ผมจะดูว่าใครไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ดูยังมองไม่เห็นตัวนะครับส่วนกระทรวงมหาดไทยนั่นท่านอนุทินท่านดูแลเอง นะครับท่านดูแลเอง แล้วก็ ถือว่ามีอำนาจเต็มแบบ คุณภูมิธรรมแล้วนะ นโยบายในการปราบปรามยาเสพติดก็สามารถที่จะดำเนินการได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกับนายกเป็นคนคนเดียวกันนี่งานจะเดินฉลุยเลยครับนะฮะ บ้านหนองจานอย่างที่ผมกราบเรียนไปไงผมกราบเรียนท่าน ว่าที่นายกรัฐมนตรีท่านอนุทินแล้วนะครับว่าให้คุยนอกรอบกับผู้นำเหล่าทัพเลยครับแล้วก็สั่งให้เขาล้อมรั้วเลย นะครับตอนนี้ทำยังไม่ได้ทำในนามรัฐบาลนะ ทำในนามกองทัพก่อนนะครับกองทัพล้อมรั้วไปเลย ฝ่ายปกครองกรมที่ดินก็ออกโฉนดให้เลยนะครับ ลุกเข้ามาก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเลยนะครับ MOU 4344 อะไรนี่ก็ยกเลิกไปเถอะครับแต่ว่าการยกเลิกเนี่ยเราก็ยื่นเงื่อนไขไปก่อนว่าเราขอยกเลิกเนื่องจากคุณละเมิดสัญญาละเมิด MOU 500-600 ครั้งแหละนะฮะโอ้ย มัน เสียงข้างน้อยไม่มีความชอบธรรมอย่าไปคิดอย่างนั้น30ลิขิตฟ้า70มานะตนใครจะไปคิดล่ะครับว่าท่านอนุทินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับก็พรรคสีส้มเขาไม่มีตัวแคนดิเดตนายกนี่ นะครับเขาต้องการให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่เขามีความหวังว่าถ้าเลือกตั้งใหม่เขาจะได้เสียงเกิน250จะได้จัดตั้งรัฐบาลได้อะไรได้นะครับ มาเนี่ย มันสะบัดซ้ายสะบัดขวากันเดินหมากผิดเนี่ยนะฮะมันก็ตก มาที่คุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่าไปอิจฉาตาร้อนกันเลยนะครับมันจะเสียงข้างมากข้างน้อยเขาก็แถไปกันจนได้แหละ ไม่คุยแล้วลุงโจเข้าข้างเสี่ยหนูปะโถอีหนู ไม่ได้เข้าข้างเสี่ยหนู ก็เขาจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเราแล้วอะนะเราก็มาแนะนำสิว่าท่านควรจะทำอะไรนะครับมึงจะให้กูไปเชียร์ใครแล้ว นะไปเชียร์คุณภูมิธรรมเหรอหรือคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณเศรษฐาเหรอเขาพ้นหน้าที่ไปแล้วลิเกโรงใหม่แล้วลิเกโรงเก่าเขาเลิกจ้างไปแล้วลิเกโรงใหม่มาแล้ว เราในฐานะเป็นประชาชนธรรมดาผมไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยแต่ว่าเราก็มาแนะนำกัน มีความรู้ความสามารถด้านไหน เราก็มาแนะนำกันไม่ต้องไปด่ากัน นะครับ ไม่ต้องมา บอกว่าเอาผมไปเป็นรัฐมนตรีสิผมจะได้บอกว่าทำยังไง <laughs> นะฮะ เองก็งอนข้าไปได้ว่าไปเชียร์เสี่ยหนูจะต้องให้ด่าเสี่ยหนูใช่ไหมใจหนูเนี่ย หนูไม่ต้องไปเชียร์ใครหรอกใครจะมาเป็นนายกใครเป็นรัฐมนตรีเขาก็ไม่ได้ไปขอเองแต่งงานแล้วลูก ไม่ได้เอาเงินมาให้เองใช้หรอก เราก็ยังจนกันเหมือนเดิม นะครับยังจนกันเหมือนเดิม ตอนนี้ผมเป็นห่วงปัญหาเรื่องไทยกับเขมร นะครับ เป็นห่วงปัญหาเรื่องไทยกับเขมรทำยังไงมันจะแก้ไขตรงนี้ไปอีกเปราะหนึ่ง ส่วนข้าราชการจะโดนแต่งตั้งโยกย้ายไปมันไม่ตายหรอกย้ายไปที่ไหนก็ มันไม่ตาย นะครับ ได้เงินเดือนเท่าเดิม ได้เงินเดือนเท่าเดิมนะครับเพียงแต่ <coughs> ตำแหน่งไหนมันเงินเดือนเท่าเดิมถ้าเขาไปลดเงินเดือนก็ว่าไปอย่างหนึ่งมันทีมึงทีกูไอ้ห่า ทีเราได้ดีไม่เห็นโวยวายเลย ทีเขาย้ายไปที่ไม่ดีก็มาโวยวาย นะครับ เป็นเรื่องปกติ มันยังไม่รู้ไม่ชัวร์ไงลูกว่าใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลุงป้อมใช่ไหม ไม่รู้ ผมยังไม่รู้ไงนะครับ ได้ทั้งนั้นครับ ใครจะมาเป็นนะเราอย่าไปติใครเลยนะครับ สู้ว่าใครมาเป็นแล้วเรายุดีกว่า นะครับใครมาเป็นเนี่ยนะครับลุงป้อมก็บอกว่าถ้าท่านมีอำนาจแล้วจะจัดการให้ฮุนเซนเลย นะครับ ก็ท่านบอกนะไอ้ห่าแม่น เป็นกูกูจะบอมบ้านไอ้ฮุนเซนเลยผมแล้วโอ้โหสะใจนะครับสะใจเลยเอาทันทีฮุนเซนมึงเหอะ ถ้าลุงป้อม เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะมึงชิบหายแน่ นะครับลุงป้อมนักรบเก่าด้วยนะครับอยู่กับเขมรมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่เป็นร้อยตำรวจร้อยตรีนะครับจนกระทั่งเป็นผู้บัญชาการทหารบก นะครับ โอ้โหถ้าลุงป้อมเป็นแล้วผมยุเลยครับ นะครับลุงป้อมไม่มีผลประโยชน์คุณอนุทินไม่มีผลประโยชน์ในเขมรนะครับไม่ได้ ไปเอี่ยวไม่มีสัมปทานไม่มีหุ้นส่วนบ่อนอะไรได้งั้น นะครับ เราแผนกยุอยู่แล้วครับยุอยู่แล้วนะฮะ ท่านธรรมนัสใครบอกท่านธรรมนัสเป็นผมไม่ได้ดูข่าวจริงนะไม่รู้ว่าแนวโน้มจะเป็นท่านไหนนะฮะท่านธรรมนัสก็ได้เพราะว่า ท่านธรรมนัสเป็นนายทหารเป็นร้อยเอกจบเตรียมทหารจบในร้อยจปรมาแล้วก็อาวุโสรุ่น ถ้าเปรียบเทียบก็ท่านธรรมนัสเป็นรุ่นพี่ทั้งหมดนะครับเป็นรุ่นพี่ทุกคนแหละครับเป็นรุ่นพี่ผู้บัญชาการ ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ รุ่นเดียวกันรุ่นเพื่อนกันรุ่นเพื่อนกันธรรมนัสเขาเป็นรุ่นเดียวกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าเตรียมทหารรุ่นอะไรนะครับ มันคุยกันง่ายและนักเลงด้วยนะครับ คุยกันง่ายนักเลงด้วยนะครับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับทหารเลยนะครับ โอ้ทำไมธรรมนัสจะเป็นไม่ได้อะเป็นได้พะโท คุณอะไรยังเป็นได้เลยคุณภูมิธรรมยังเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้เลยนะครับคุณภูมิธรรมเคย เข้าป่าเข้ากงสมัยตุลาปี16นะครับหรือคุณอะไรก่อนหน้าที่ชอบร้องเพลงยังเป็นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรารอดูดีกว่านะครับเราแผนก ให้คำแนะนำแผนกยุนะครับ ยุ แผนกยุให้ฮุนเซนมึงชิบหายก็แล้วกันมึงจะได้ไม่มาละลานประเทศไทย นะมึงจะได้ไม่มาละลานประเทศไทยนะครับ มันต้องอาศัยจังหวะและโอกาส ครับตอนนี้ไปบินไปบอมมันไม่ได้แล้วครับโอ้โหไปบอมตอนนี้ไม่ได้ที่จริงตอนที่มันปะทะกัน24 25 26 27 28ตอนนั้นนะโอ้โหเหมาะที่สุดเลยจะไปบอมบ้านในฮุนเซน นะครับเสียดายโอกาส นะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีอะไรเราก็มาเรียนแนะนำกัน นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งกันต่อรองกันน่าดูใครจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนอะไรยังไง <laughs> ก็ขอให้สมหวังกันทุกคนนะครับ ขอให้สมหวังกันทุกคนนะครับ มันจะได้จบๆนะ คือ ไอ้จิโกข้างบ้านเนี่ยมันมาระลานเราเนี่ยถ้าไม่ฟาดให้พิการหรือตุยเฝ้ารากมะม่วงไปมันไม่จบแล้วครับแม่งก็กวนตีนอยู่เงี้ยผมใช้คำว่ากวนตีนนะเขมร ผมใช้คำว่ากวนตีนนะครับ ที่จริงเนี่ยไอ้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยหาคนเข้าท่าหน่อยเถอะคนที่มัน action เร็วๆหน่อยอะไรหน่อย ว่างๆเนี่ย เราก็ไปได้ครับ จะไปเยี่ยมลาวมั่งจะไปเยี่ยมจีนมั่งจะไปเยี่ยมเวียดนามมั่งไปเยี่ยมมาเลอินโด ไปน้อยๆคนทีมน้อยๆคนไป มันมีประโยชน์ทั้งนั้นไปให้เขมรมันระแวง ไปหาพวกนะครับไปฝรั่งเศสก็ไปนะครับทำอะไรช้าชิบหายกระทรวงการต่างประเทศเก่านะครับ กว่าจะเอื้อนเอ่ยวัตถุรสมาจามาได้ไม่ทันเลยนะครับไม่ทันเลยนะฮะ